สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับป่าฝนกันครับ และทำไมมันถึงสำคัญต่อโลกของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย ป่าฝนนะครับ เป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงครับ มีฝนตกชุกตลอดปีครับ และพบได้ในพื้นที่เขตร้อนและเขตอบอุ่นครับ ตัวอย่างป่าฝนที่สำคัญของโลกนะครับ ได้แก่ป่าฝนอเมซอนในอเมริกาใต้ครับ ป่าคองโกในแอฟริกา และป่าฝนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ป่าฝนนะครับ มีบทบาทสำคัญในการผลิตออกซิเจนให้กับโลกครับ โดยมีการคาดการณ์ว่านะครับ ป่าฝนเนี่ยผลิตออกซิเจนประมาณ 20% ของทั้งหมดในชั้นบรรยากาศเลยครับ ต้นไม้ในป่าฝนนะครับ ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดปัญหาภาวะโลกร้อนด้วยครับ ป่าฝนเนี่ยถือเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากกว่า 50% ของสายพันธุ์บนโลกเลยครับ มีสัตว์ที่หายากและใกล้สูญพันธุ์อาศัยอยู่ เช่น เสือจากัวร์ กอริลลา และงูอนาคอนดาครับ พืชหลายชนิดที่พบในป่าฝนนะครับ ยังถูกนำมาใช้ทางการแพทย์ เช่น เปลือกต้นซิงโคนา ที่ใช้สกัดควินินรักษาโรคมาลาเรียครับ แล้วป่าฝนเนี่ยยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นในอากาศ และมีบทบาทสำคัญในการสร้างฝนด้วยครับ ป่าฝนอเมซอนนะครับ ถูกขนานนามว่าเครื่องสร้างฝน เพราะช่วยกระจายความชื้นไปยังพื้นที่อื่นๆของโลกด้วยครับ อาหารหลากหลายชนิดที่เรากินทุกวันนี้ครับ มาจากพืชในป่าฝน เช่น กล้วย มะม่วง โกโก้ กาแฟ และวานิลาครับ แล้วป่าฝนนะครับ ยังเป็นแหล่งของสมุนไพรที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นยารักษาโรคใหม่ๆได้ด้วยครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ป่าฝนเนี่ยถูกทำลายจากการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อทำการเกษตรกรรมและขยายเขตเมืองครับ ทุกๆปีนะครับ พื้นที่ป่าฝนเนี่ยถูกทำลายมากกว่า 5 ล้านเฮกตาร์ครับ ซึ่งส่งผลต่อสภาพอากาศและระบบนิเวศของโลกครับ ผลกระทบจากการทำลายป่าฝนนะครับ มันจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นครับ นำไปสู่ภาวะโลกร้อน สัตว์และพืชหลายชนิดครับสูญพันธุ์เพราะสูญเสียที่อยู่อาศัย วัฏจักรน้ำเปลี่ยนแปลงครับ ทำให้เกิดภัยแล้งและน้ำท่วมในบางพื้นที่ครับ ดังนั้นนะครับ เราจะช่วยปกป้องป่าฝนได้ยังไงครับ เราต้องลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าครับ เช่น กระดาษที่ไม่ได้มาจากแหล่งที่ยั่งยืนครับ และก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากการค้าอย่างเป็นธรรมครับ เช่นกาแฟและโกโก้ และก็ปลูกต้นไม้และสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ป่าฝนครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ป่าฝนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลต่อโลกของเราเลยนะครับ และเราทุกคนนะครับสามารถช่วยปกป้องมันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ